น้อยกว่ากัน มาชมเชียร์ได้เล่นจากเจ้าแมนเจ้าแมนเคาะไปแม่โดนตัดจากยี่สิบสี่ได้ยิงโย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  เจ้าเมย์เปิดให้ประตูประตูเปิดวางยาวขึ้นมาตรงกลางโดนตัดเกมจากปู่ม่วงปู่ม่วงเจ้าเซฟให้เจ้าต่อเจ้าต่อโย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  ของปู่ม่วงวอริเออร์ครับ ทุ่ม
ติดผู้เล่นของระทมทวยเจอยิงสวนโอ้โห ต้องเซฟ แม่
คู่นี้นี่ใครชนะนี่ไปเจอกับวาสนาผู้ใดเนาะ
เรียบร้อย ไล่ยังแป๊บเดียวครับ โยนยาวๆเรียบร้อย แม่ ทักทายดุดันจริงๆครับสำหรับออกซิเจนทีม ปู่ม่วง ปู่ม่วงปู่ม่วงยิงอ้าวอ้าว บอลปิ้นเข้าประตูตัวเองครับแม่ จับไม่อยู่ครับจังหวะนี้ มีตัวเติมครับสำหรับปู่ม่วงหมายเลขเก้าลองหนึ่งใจออกไปทางด้านซ้าย ไหลกลับมายิงติดบล็อก ยังยังได้ ของบอลเหนียวแน่นครับลูกนี้ ยิงเรียบร้อย
สายตาเยี่ยมแหม มาใหม่ครับปู่ม่วงไปแล้วปู่ม่วง ปู่ แทงไปครับโอ้โหหลอกสวยยิงเรียบร้อย
เป็น
ปู่ม่วงวอริเออร์ ยิงออกนำในบอลไปแล้วหนึ่งศูนย์ สกอร์เลยเป็นปู่ม่วงครับนำอยู่ ห้านาทีครับใครจะเป็นทีมสุดท้ายที่เข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายครับ ปู่ม่วงปู่ม่วงเข้ามาติดไปก็ แถวสองปู่ม่วงเรียบร้อย เป็นปู่ม่วงวอริเออร์ ยิงออกนำไปแล้วสองศูนย์ เป็นสามศูนย์ไปแล้วครับในช่วง
ไลน์ ในออนไลน์สกอร์ตามหน้าจอครับตอนนี้ บี เค เค Idea ออกนำปู่ม่วงวอริเออร์อยู่ หนึ่งศูนย์ เป็นเตะมุมของปู่ม่วงวอริเออร์ เตะมุมของปู่ม่วงวอริเออร์ เล่นยังไง จะเล่นยังไง ยิงโอ้ อย่างสวยอย่างสวย คนแรกของปู่ม่วงวอริเออร์ เสียงนกหวีดมา ยิงเรียบร้อย สองหนึ่ง เสียงนกหวีดมา ย่องยิงเรียบร้อยสามสองสกอร์รวม เสียงนกหวีดมา ยิงเรียบร้อยสี่สามสกอร์รวม เสียงนกหวีดมายิง จบเกมจบเกม เรียบร้อย เป็นปู่ม่วงวอริเออร์ครับเอาชนะจุดโทษ บี เค เค Idea ไปด้วยสกอร์รวมสี่ประตูต่อสามคว้าแชมป์ฟุตบอลเอ็นดูครับครั้งที่สามไปครองครับโอ้สุดๆครับปู่ม่วงวอริเออร์
สวยงามครับ ภาพเดี๋ยวพี่จะลงให้ในกลุ่มนะครับแล้วก็